รถพิเศษโดยสารที่ 1116 นะครับนครปฐมธนบุรีนะ หลังเข้าจอดสถานีศาลายานะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารยืนชิดที่ขอบชานชาลาทางที่ 1 และเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับขณะนี้ขบวนรถพิเศษชานเมืองที่ 1116 ปลายทางสถานีธนบุรีกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1 ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ได้ติดตัวมานำลงจากขบวนรถถูกต้องครบถ้วนครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1 ติดอาคารหน้าสถานีเป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองที่ 1116 ขบวนที่ 1116 ต้นทางสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรีเทียบกำหนดเวลา 13:21 น.นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยครับสิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนำขึ้นและลงจากขบวนรถเรียบร้อยถูกต้องครบถ้วนครับ
วันนี้ขบวนรถเข้าก่อนเวลานะครับก็เลยต้องจอดรอเวลาสักครู่นะ อันนั้น 13:20 น.นะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยที่ทางสถานีศาลายาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษชานเมืองที่ 1116 ขบวนที่ 1116 ปลายทางสถานีธนบุรีเทียบกับเวลา 13:21 น.ออกจากสถานีศาลายาแล้วส่งผู้โดยสารสถานีศาลาธรรมศพ ที่อยู่รถพุทธมณฑลสาย 2 สถานีชุมทาง ป้ายรถจรัญสนิทวงศ์ และสถานีธนบุรีเป็นสถานีปลายทางครับขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยที่นี่สถานีศาลายาขอบคุณครับ
ไปแล้วนะเดี๋ยวจอดศาลาธรรมศพแล้วก็พุทธมณฑลสาย 2นะครับแล้วก็ผ่านบ้านสิมพีชุมทางตลิ่งชันนะ บางละมาดจรัญสนิทวงศ์สู่ธนบุรีนะครับสู่ปลายทางนะ